สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับนี่เกม free fire free fire ก็อัปเดตกิจกรรมไปเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ก็ เป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าตอนนั้นก็เป็นโค้ดอะไรกันเนาะที่แบบว่าหัวขาวนะครับผมแล้วก็ มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหัวดำนะครับผมที่หลายๆคนนะครับอยากได้นะครับแต่ส่วนตัวนะเงินเงินนะครับผมนะก็ มาในรูปแบบนะครับ สุ่มกล่องโทเค็นนะครับอ่านะครับตัวนี้เลยนะครับ ส่วนตัวก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับเพราะว่ามันก็คือหัวขาวนั่นแหละย้อมสีเป็นสีดำนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มีหัวผู้หญิงอื่นๆด้วยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะส่วนตัวก็ ไม่มีแค่หัวดำแล้วก็หัวเด็ก อ่า ประมาณนี้นะครับผมใช้โทเค็นทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโทเค็นนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับผม ใครที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับต้องจัดแล้วนะครับผมโทเค็นดินสอนะครับ ในราคาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับในราคาแปดเพชรนะครับผมอ่านะฮะ เราก็สามารถสุ่มได้ครับ มาทั้งหมดกี่วันนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ กิจกรรมหัวขาวนะครับมาทั้งหมด เกือบสองอาทิตย์นะครับผมโหหมดสิบหกเลยนะครับ หมดวันที่หมดสงกรานต์พอดีเลยนะครับผมก็ อย่าลืมสุ่มกันด้วยนะครับส่วนตัวพี่บอมเดี๋ยวจะสุ่มใน stream แล้วก็มีทำการแจกเพชรนะครับผมก็อย่าลืมตามกันมาดูด้วยนะครับเพราะว่า มีรางวัลให้นั่นเองนะครับผมนะนะครับก็อย่าลืมตามมากันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวพี่บอมก็จะทำการสุ่มแล้วก็ แจกรางวัลด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมดูเนาะก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับผมเนาะโอเคหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนได้หมดเงินเท่าไหร่ก็บอกหน่อยละกันนะครับอยากรู้อยากรู้นะครับผมว่าเฮ้ยพี่บอมผม หมดน้อยมากเลยครั้งเดียวได้อะไรนี้กล่องเดียวได้อะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับก็อย่าลืม เล่นด้วยนะครับเนี่ย ตะกง skin ปืนเนี่ยมีใครได้บ้างนะครับผมเนาะก็ที่พี่บอมรีวิวไปนะครับผมอ่านะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบัตรวูดมาสเตอร์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเหมาตู้แน่นอนนะครับจานบอมนะครับไม่พลาดนะครับผมนะ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ